กติ ความปวดก็ปวดน้อยลง
อืม
บ่ปวดคือเก่าอ่า
บ่ปวดคือแต่กี้
บ่ปวดคือแต่กี้ แต่กี้
เออนี่กินยาไปขวดแรกเนาะขวดแรกก็บ่ทันเบิดเนาะ
อืม แต่แต่กี้จวด ปวดจวดปวดปวดอืม
เออแต่กี้ปวดแบบคัดๆเหน็บๆเดี๋ยวห้องโฮเออ
ปวดแบบได้ร้องได้โฮเอา อืม
พอกินยาตัวนี้แล้วก็เบาตัวขึ้นปวด
มันก็เบาขา
เบาขาขึ้นขาบ่ลาก
เออ เออ อันที่ปวดปวด
ขาบ่ลากเพราะเพิ่นเป็นแม่ค้านะเนาะเป็นแม่ค้าเป็นยามมื้อเช้าต้องเฮ็ด
ไปนั่งแต่ท่าเก่าไปแต่ท่าเก่าอืม
ยามมื้อเช้าต้องเฮ็ดของไปขายเนาะแม่นปวดขานั่งท่าเก่าบัด
แม่น อืม เฮ็ดแต่ท่าเก่า
มันสิมีอาการแบบคล้ายเป็นเป็นเหน็บชาเป็นมึนๆปลายปลายประสาทตีนเนาะพอกินยาขวดแรกเนี่ยยังบ่ทันเบิดได้ขวดแรกนี่รู้สึกว่าดีขึ้นบาดเนี่ย
อืมก็เลยสั่งอีกขวดหนึ่ง
ก็เลยสั่งอีกเป็นขวดสองนี่แล้วไม่แนะนำลูกค้าใหม่อีกอีกสองท่าน นะจังสิพาไปหาลูกตลาดอีกสองท่านถ้ากินสองขวดในเช้านี่
หรือสิ คันกินสองขวดนี่เซาจะสิได้ลูกค้าหลายอยู่ เพราะว่าผู้เอื้อยเป็นผู้เอื้อยเป็นแม่ค้า
เออ เจ้าของดีขึ้น
เอื้อยได้เห็นคนหลาย
เออ เออ ดีขึ้นเนาะ
เพราะอืม เพราะว่า
ถ้าคนป่วยหายขึ้นก็เฮาได้บุญนำเขาเนาะแม่นบ่
ก็ได้บุญนำ ก็ถือว่าได้เฮ็ดเฮ็ดก็ถือ
คนหายป่วยก็ดีขึ้นทรมานเนาะ
ก็ถือว่าได้บุญตั่ว
เอาโอเคขอบคุณมาก
โอเค จ้า